นี่ป๊าป๊าเห็นชัดมากเลยเอาตรงนี้แหละ ว้าว อุ้ยสวยอ่ะป๊าป๊า มันขยายได้ ว้าว ป๊าป๊า ตรงนี้เห็นชัดเลยเนาะ
อืม
ว้าวสวยสวย มาขยายเข้าไป นี่ขยายเอานั่นน่ะ
อืม โอ้โหลูกนี้ อืมอืมโอ้โห
สวยดิ
นี่ลูกนี้ ตุ๊บ อืม
อืม
โอ้โห
ดูดินี่โคตรสวยเลย เห็นไหม
อืม
อันนี้ขยายเข้าไปแล้วน่ะ ขยาย
อืม
สวยมาทันนะเนี่ย ทุ่มหนึ่งพอดีอะ
เออไม่เลทไม่อะไรเลย
<laughs> จุดทุ่มหนึ่งพอดี
อืม แล้วก็จุดตรงนู้นเหรอ อืม โอ้โห ตุ่ม
สวยดีอ่ะ ป๊าป๊าว่ามันจะกี่นาที
น่าจะนานอยู่ แล้วเขาไม่ให้เข้าไป อืมลูกนี้
มีข้างบนด้วยเหรอ
อืม อืม
สวยดิ
อืม
สวยอ่ะ ธงสีม่วงมันมาไง ทางฝั่งนี้
เหยียบเขานะ มาบังเขา
โอ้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 ขอโทษค่ะ
ก็
<laughs> ตอนนี้ก็ได้
อืมยิ้มยิ้มยิ้ม
ธงมันจะบังหน่อยไง เอาตรงนี้ก็ได้
แสงมันมาก่อนน่ะ
อืม
แต่เสียงมาทีหลัง
เดี๋ยวคนดูเยอะแล้วนั่นน่ะเนาะ
ตก
จะ5 นาทีอะ ยังจุดอยู่เลย
เยอะอยู่ นี่ไงอยู่ช่องนี้
เห็นยัง
อือหือ
อืมอันนี้สวยว่ะ
โอ้โหสนั่น <laughs> เนี่ยอันนี้ดังแน่นอน
อันนี้โคตรสวยเลยเออ
โอ้โหสวยว่ะ
อันนี้เอาใหม่
ยิบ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  โอ้สวยมากเลย โอ้โห หัวใจด้วย
เฮ้ย อันนี้ช็อตที่สอง
เป็นรูปหัวใจด้วย
เมื่อกี้กดลงไปละ
ตุ่ม เอาละลูกใหญ่ขึ้นแล้ว
อืม
อือหือปุ่ม
สวย โอ้
โอ้โหลูกใหญ่ โอ้โห โอ้โห
ยังสวยอ่ะ
ยังสวยอ่ะ
เออสวยมาก
โอ้โหรัวๆเลย
โอ้
โอ้โห รัวๆเลย สวยมากเลยสัตว์นี้
ใช่
โอ้โห
จะมาอีก
หมดแล้วมั้ง